สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ณ ตอนนี้เวลานี้ คนที่นิ่งอีโก้สูง เขาคิดยังไงกับคุณ เรามาดูความคิดเขา เขาคิดยังไงกับคุณ เขานิ่งอีโก้สูง เขานิ่งๆอ่ะ เขาคิดยังไงกับคุณ ถ้าไม่ใช่พลังงานของคุณก็ดูเพื่อความบันเทิงไปนะคะ เรามาดูเรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไรในตอนนี้ ทั้งคุณและเขา สถานการณ์เรื่องราวของคุณและเขาเป็นอย่างไร ท้าวเวสสุวรรณ คุณมีความมั่นคงนะ เพราะเนี่ยพูดถึงความมั่นคง ความอดทน คุณจะได้พบเจอคู่ที่ เพราะคู่ที่ดีมั่นคงได้ดังที่คุณคิดคุณหวังคุณปรารถนา คุณมั่นคงกับความรัก พร้อมที่จะอดทนเพื่อบรรลุเป้าหมายที่คิดที่วางไว้ เขาก็รักคุณนะ ดูแลห่วงใยเอาใจใส่คุณ นะคุณกับเขา เป็นความรักความเข้าใจ ดูแลห่วงใย และเขาต้องเป็นคนที่ต้องการความรักความเข้าใจ แล้วคุณต้องการให้เขาดูแลเอาใจใส่ความรักความเข้าใจ ความห่วงใย แต่มีเรื่องราวที่ต้องแก้ไขนะ เพราะใบนี้พูดถึง เนี่ย ยังมีอุปสรรคปัญหาที่ต้องเผชิญในเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเนี่ย พอใบนี้พูดถึง ความต้องเข้าใจซึ่งความทุกข์ยากลำบากในการดำรงชีวิตในความรักที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ ปล่อยวาง ยอมรับแล้วเรียนรู้ทั้งสุขทุกข์ดีร้ายที่เกิดขึ้น เพราะยังมีเรื่องที่ต้องแก้ไขระหว่างคุณกับเขาเนี่ย อุปสรรคปัญหาแต่เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเนี่ยสามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เพราะคุณถือเนี่ยแมงป่องเนี่ย เป็นเหมือนอุปสรรคปัญหา แต่ตัวคุณทั้งคนรักเอาชนะอุปสรรคต่างๆได้ด้วยความเข้าใจ เข้าใจซึ่งความยากความลำบากความทุกข์ความ ทุกอย่างที่เกิดขึ้น นางสีดา การ ความนิ่งน่ะ นี่ก็นิ่ง เขาก็ว่าคุณนิ่งนะ คุณก็นิ่ง เขาก็นิ่ง ความนิ่ง การรอคอย ความรักนี้ต้องอดทน ต้องฝ่าฟันอุปสรรคมากมาย ในที่สุดก็สำเร็จสมหวัง เขาว่าคุณคือคนที่ใช่ รอคอย ความโดดเดี่ยว เดียวดาย ทุกข์ทรมานใจ ความไม่เข้าใจกันเนี่ย ทั้งคุณและเขา มันอยู่คนเดียวอะ เนี่ย เป็นความรัก แต่ก็เหมือนมันยังไม่เข้าใจกัน นางสีดา แต่ก็รัก เขารักคุณ คุณรักเขา ความยุติธรรม เทพบุตรยุติธรรม หรือเป็นความรักที่คุณทั้งเขาคาดหวังกับความรักไว้สูงและสมบูรณ์แบบ ได้ดังที่คิดที่ต้องการที่ปรารถนารักที่ต้องใช้เหตุผลในการแก้ไขอุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้น ได้รับความยุติธรรม นำความยุติธรรม จะพูดจะคิดตัดสินใจอะไร ให้รอบคอบการคิดตัดสินใจ เพราะต้องถือตาชั่งอะ พินิจพิจารณา กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาที่ปัจจุบันเพื่อความมั่นคงในอนาคต พระทักษะ เป็น เนี่ยทั้งคุณและเขายังมีเรื่องที่ต้องต้องออกจากอุปสรรคปัญหาเนี่ยการหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงต้องอดทนต้องหนักแน่น เด็ดเดี่ยวมั่นคง ค่อยคิดค่อยแก้ไขด้วยความรอบคอบมีเรื่องราวมากมายที่ต้องคิดต้องตัดสินใจ เรื่องราวที่เอาชนะอุปสรรคปัญหาร่วมกันแล้วสรุป เรื่องราวระหว่างคุณกับเขา ความนิ่งน่ะ คนนิ่งอีโก้สูงเขาคิดอย่างไรกับคุณเขาก็นิ่ง นิ่งดูเหนื่อย แต่เขากำลังคิดตัดสินใจทำอะไรในระยะอันใกล้นี้ด้วยพลังงานทั้งคุณและเขานี่แหละนิ่งคุณก็นิ่ง ความนิ่งคุณว่าเขานิ่งเขาก็ว่าคุณนิ่ง ดูเหมือนเหมือนกันคล้ายๆกันความรู้สึกเหมือนกันรอคอยความรักความเข้าใจ เหมือนเหมือนกันอะต้องการความรักความมั่นคงความเข้าใจความสุขความสมหวังการดูแลห่วงใยเอาใจใส่ เขาก็ต้องการความรักจากคุณ ความเข้าใจ พลังงานของคุณ และเขา เพราะเพราะใบนี้พูดถึงเนี่ยอุปสรรคปัญหาเนี่ยเทพธิดาแมงป่องอะ ความอดทนความมานะพยายามเพื่อบรรลุเป้าหมายในความรักความเข้าใจกันได้ต้องผ่านอุปสรรคมากมาย เรามาเรียนรู้นะที่ที่จะต้องแก้ไขร่วมกัน ด้วยตัวเขาเองมีเรื่องที่ต้องแก้ไข เพราะเพราะแม่หมอดูพลังงานโดยรวมเรื่องราวระหว่างคุณกับเขา เป็นความรักความเข้าใจความห่วงใยแล้วเรียนรู้นิสัยใจคอกันมันเป็นความรักความมั่นคงได้น่ะทั้งคุณและเขาเพียงแต่ต้อง เหมือน อยู่ที่คุณและเขาได้สำรับเนี่ยพบแสงสว่าง ความสุขความเข้าใจ ภายใต้สำรับแสงสว่างบรรลุเป้าหมายที่คิดที่วางไว้ หรือไม่อีกอย่างก็เป็นคนใดคนหนึ่งต้องยอม ยอมรับและสนับสนุนในอีกคนหนึ่งเป็นคนหนึ่งทำความอดทน เพราะคุณก็คาดหวังกับความรักไว้สูงและสมบูรณ์แบบเขาก็คาดหวัง คาดหวังกับคนรักความรักรอคอย แล้วเขาก็รักคุณแล้วเป็นความรักที่นิ่งๆเหมือนกัน แล้วเรามาดูความคิดเขาคิดอย่างไรกับคุณ คิดอย่างไรกับคุณ แต่เขารักคุณนะ ต้องการความรักจากคุณ ความเข้าใจ ความอดทน แล้วเขาว่าคุณก็อดทนกับเขาได้ ความนิ่ง ความรอคอย ต้องฝ่าฟันอุปสรรคมากมาย ใช้เหตุและผล เรามาดูความคิดเขา อืม รักยืนยาว เขารักคุณ อยู่กับคุณไปจนแก่จนเฒ่าไปด้วยกัน ความคิดเขา คิดว่าคุณคือคนที่ใช่ คนที่เขารัก และจะเป็นคู่อยู่ด้วยกันไปจนแก่จนเฒ่า คุณดีกับเขา ห่วงใยเขา พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเขา เขาต้องการมีคุณมาอยู่เคียงข้าง ให้คุณเข้าใจเขาเนี่ยแบ่งปัน คุณมอบความรักที่ดีให้เขา แบ่งปันอะ ความสุข ความเข้าใจ หรือเขาเป็น เขาคิดอย่างไรกับคุณ เพราะเรามาดูความคิดเขา แต่เหมือนเป็นความต้องการของเขาน่ะ การความรัก ความเข้าใจ ความแบ่งปัน ความ เขาว่าคุณน่ะ จะรักเขา ดูแลเขา เข้าใจเขา แบ่งปันเรื่องราวทุกทุกข์สุขดีร้ายกับเขาได้ พูดคุยกับเขาได้ และเขาต้องการให้คุณเข้าใจเขา เขาคิด แต่เขาคิดว่าคุณคือคนที่ใช่ ที่จะพร้อมจะอยู่เคียงข้างเขา เขาเหมือนจะมอบความรักการแบ่งปันน่ะให้คุณรักที่ดีให้คุณได้ อยู่ด้วยกันไปจนแก่จนเฒ่าอธิษฐานขอพร นะตอนนี้ขอร้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ความรักนี้สำเร็จสมหวัง ให้คุณเข้าใจเขา รักเขา ห่วงใยเขา ดังที่เขาคิดเขาปรารถนา เขารอคอยอ่ะ เขาต้องการ หรือแก้ไขอุปสรรคปัญหาเรื่องราวที่ผ่านมาในชีวิตเขาเอง ฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ คุณเข้าใจเขาอะ แล้วเขาคิดว่าคุณคือคนที่ใช่ ที่เขารัก ขอให้ความรักนี้สมหวัง แอบรัก เขาแอบรัก เขารักคุณนะ แต่เขานิ่ง รักที่มีอุปสรรคปัญหา ได้แต่แอบรัก ต้องนิ่ง แต่คนที่นิ่งอีโก้สูง เขาคิด แต่เขาก็นิ่ง แล้วอย่างไรเขาก็ได้แต่นิ่งนะ เขารัก แต่เขาแอบรักอะ ใบนี้อยากออกมา ให้ ให้ความรัก เขาต้องการความรัก ผิดหวัง เขากลัวนะ กลัวความผิดหวัง ความเศร้า ความเสียใจ กลัวคุณไม่รัก กลัวความไม่เข้าใจ แต่เขารักคุณ แต่เขาก็นิ่ง อีโก้สูง รักยืนยาวมั่นคง แล้วอย่างไร เขาจะทำอย่างไรอีก เพราะเขาดูนิ่งดูเหนื่อย ดูวิตกกังวล กลัวความผิดหวังยังไม่กล้านะ ได้แต่อธิษฐานขอพรขอร้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ความรักนี้สำเร็จสมหวัง ต้องการความเข้าใจ แต่เขาพร้อมที่จะมอบความรักความห่วงใยเข้าใจ แล้วเขาว่าคุณเป็นคนที่ ที่ใช่ที่จะแบ่งปันความรักที่ดีให้เขาอะ แต่เขานิ่งน่ะ รักแต่นิ่ง แอบแอบรัก แอบชอบ แอบคิดถึง แอบ จะเกิดขึ้นบ้าน ต้องการสร้างบ้านสร้างครอบครัวที่อบอุ่นกับคุณ มีคุณเป็นคู่อยู่ด้วยกันไปจนแก่จนเฒ่าไปด้วยกัน แตกร้าว คิดอย่างไรอะ วิตกกังวลนะ เหมือนเขามีเรื่องราวที่เขาเคยเจ็บ เขาเคยเจ็บนะ เหมือนเรื่องราวที่เจ็บที่ผิดหวังที่เสียใจ เรื่องที่เจ็บ แล้วเขาคิดอย่างไร เหมือนเขาคนคนนี้ คนที่นิ่งอีโก้สูงความคิดเขานะ เขาว่าคุณคือคนที่ใช่ ที่จะดูแลห่วงใยเขาในสิ่งที่เขาเจ็บปวด ผิดหวังเสียใจอยู่ณตอนนี้ เขาว่าคุณคือคนที่ใช่ แต่เขานิ่ง เขารอดูสถานการณ์ก่อน นิ่งๆ อีโก้สูง หรือไม่ เพราะคุณพลังงานโดยรวมอะ คนที่คุณมาถามถึง เพราะดูพลังงานตัวเขาแล้วเขาต้องการความรักความเข้าใจ ความมั่นคง แล้วอย่างไรอีก หรือเขาเคยเจ็บผิดหวัง หรือเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาไม่เข้าใจกันเนี่ย มีเรื่องราวที่แตกร้าว ความเจ็บ หรือเรื่องราวของเขาเอง ทางตัน หาทางออกไม่ได้ ทำให้เขานิ่ง คิดหาทางออก ถ้ามองดูแล้วพลังงาน ถ้าเป็นคนที่เขาแอบรักแอบชอบคุณนิ่ง อีโก้สูงไม่พูดไม่บอกคุณ เขารักคุณ คุณมาถามถึงเขาว่าคนคนนี้ดูเขานิ่งๆ อีโก้สูง เขาคิด คิดอย่างไรอ่ะ เขารักคุณนะ รักแต่เขาเคยผิดหวัง เจ็บปวดเสียใจมาก่อน เขาว่าคุณคือคนที่ใช่ แต่เขายังคิดหาทางออกไม่ได้ ขอพร ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณรักเขา ให้ความรักนี้สำเร็จสมหวัง หรือไม่มองอีกด้าน คนที่คุณกับเขาไม่เข้าใจกัน เพราะมีการแตกร้าว หรือเรื่องราวที่มีเรื่องที่ทำให้เขานิ่งและอีโก้สูงอ่ะ ดูขัดแย้ง แต่เขารักคุณ เพราะเขามีเรื่องที่เศร้าอ่ะ มันมีอุปสรรคปัญหา แต่เขาอ่ะต้องการมีคุณเป็นคู่อยู่เคียงข้าง ซ่อมแซม เขากำลังซ่อมแซมแก้ไขปรับปรุงตัวเขาเอง เรื่องราวที่ ตัวเขาหรือเรื่องราวที่ผ่านมาที่ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย ต้องแก้ไข ถ้าคุณกับเขาไม่เข้าใจกัน หรือมีอุปสรรคปัญหาเนี่ย หรือเขาอ่ะมีเรื่องราวของเขาเองเนี่ย แต่เขาแอบรักคุณรักคุณ ทำให้เขานิ่งดูอีโก้สูง เขารัก เสริมสวย กำลังดูแลตัวเขาเอง เพราะเขาอยู่ในความผิดหวังความเสียใจ มองไม่เห็นแสงสว่าง ความสุขความสมหวังได้ มีเรื่องที่ต้องคิดเรื่องตัวเขาเองน่ะ แต่เขาอะ คุณเขาว่าคุณคือคนที่ใช่ที่จะพร้อมอยู่เคียงข้างเขา มอบรักที่ดีให้เขา เพียงแต่ตัวเขาเองยังไม่พร้อม ยังดูมีอุปสรรคปัญหา ยังเรื่องที่ต้องแก้ไข ฮะ ติดมือถือเขาก็ส่องมองคุณ แอบส่องแอบมองคุณทางโทรศัพท์ ดูว่าคุณเป็นอย่างไร ทำอะไรอยู่ เขารักคุณ แต่ก็นิ่ง คนที่คุณถามถึงไม่ว่าพลังงานใดเขารักคุณ แต่เขายังหาทางออกไม่ได้ เขากำลังซ่อมแซมแก้ไขเรื่องราวตัวเขา แล้วเขาจะบอกคุณ เพราะเขารักคุณ เขาจะบอกให้คุณรู้ แล้วเรามาดูอีกว่า เขาคิดอย่างไรกับคุณ คนที่นิ่งอีโก้สูง คิดเขาจะทำอย่างไร แม่หมอจะใช้ไพ่ครึ่งสำรับ ทางซ้ายทางขวา ด้านนี้ คิดอย่างไร คิดอย่างไรจะทำอย่างไรกับคุณ คนนิ่งอีโก้สูง ถ่านไฟเก่าคิดเรื่องเก่าๆ ตัวเขาเองมีเรื่องเก่าๆที่ต้องแก้ไข หรือเรื่องเก่าๆระหว่างคุณกับเขา คิดเรื่องเก่าๆ เป็นที่ผ่านมา ต้องปรับปรุงแก้ไข หรือเรื่อง มีเรื่องเก่าๆ เขาว่าคุณคือคู่ของเขา คู่สร้างคู่สม เขารักคุณ การแต่งงานมีคุณอยู่เคียงข้างชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ดูเขารักคุณนะ รักนี้พร้อมที่จะเปราะบาง พังได้ตลอดเวลา ปิดกั้น เขาก็ว่าคุณนิ่ง แล้วเขานิ่งน่ะ เขาปิดกั้นเพื่อปรับปรุงแก้ไขตัวเขาเรื่องเก่าเรื่องที่ผ่านมา เนื้อคู่ คุณคือคู่ของเขา เป็นเนื้อคู่ของเขา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าจะมีอุปสรรคปัญหา ในที่สุดก็จะเข้าใจกัน มีความสุข เพราะคุณกับเขาอะหยินหยางเป็นมีอะไรที่คล้ายๆกัน ถ้าคุณเป็นคู่ของเขาอะ เขาบอกว่าเหมือนคู่กันแล้วไม่แคล้วกันไปได้ คิดแต่เขาคิดว่าคุณคือคู่ แต่ก็ยังมีเรื่องที่ต้องแก้ไข มีเรื่องที่ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหา ดูซับซ้อนน่ะ เรื่องที่จะต้องแก้ไข เรื่องเก่าๆ เรื่องเก่าๆ เป็นพลังงานที่ไม่ใช่เรื่องของ มองดูแล้วเป็นเรื่องของเขาเอง แล้วเขานิ่ง มีเรื่องต้องแก้ไข หรือไม่เป็นคนที่คุณถามถึงที่คุณรู้จักกัน เป็นคนที่เรื่องเก่าที่ผ่านมาเนี่ย คนเก่าคนที่ผ่านมาก็ได้ ที่นิ่งอีโก้สูงเนี่ย เขาดูมีเรื่องที่ต้องแก้ไขอะ มีดีจึงไม่ง้อใคร เขาว่าคุณหล่อคุณสวย คนมีเสน่ห์ คุณจะไม่เลือกเขาไม่รักเขา แล้วเขามองอีกด้านว่าตัวเขาเองเนี่ย เขาไม่เคยง้อใคร เขาจะง้อคุณ แล้วเขาคิดคิดว่าคุณคือคนที่ใช่ ถ้าไม่ใช่เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาที่ต้องแก้ไขน่ะ ก็เป็นตัวเรื่องของเขาเองเนี่ย ที่เขานิ่งอีโก้สูง แย่งชิง เขาไม่ยอมแพ้นะ ไม่ว่าพลังงานใด ไม่ว่าเขาจะเป็นใคร ไม่ว่าคนที่คุณถามถึงน่ะ เขาจะเอาชนะอุปสรรคปัญหา เอาชนะใจคุณ คิดว่าคุณคือคนที่ใช่ เพราะคู่กับไพ่ความเปราะบาง ความเนี่ย อ่ะ ประสาททรายอะ รักที่พร้อมที่จะพัง แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาจะเอาชนะใจคุณ เอาชนะอุปสรรคปัญหา เมื่อ เมื่อเขาคิดว่าคุณคือคนที่ใช่ ที่ จะเป็นคู่เนี่ย ของเขา ฟ้าหลังฝน ชีวิตจะสดใสสวยงามเมื่อผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ คุณคือคู่ของเขา ชีวิตจะสดใสสวยงาม มาเป็นความรักที่มั่นคง เนี่ย เขาไปไหนไม่ได้ไม่รอด ติดเบ็ดหลงไหลหลงเสน่ห์คุณ เพราะคุณคือเนื้อคู่ของเขา เขาคิดอย่างไร คิดว่าคุณคือคนที่เขารัก เป็นเนื้อคู่ แล้วอย่างไร คิดอย่างไร ตัวเขาเป็นอย่างไร แต่เขานิ่งน่ะ หลบ เขาต้องการความมั่นคง นิ่ง อีโก้สูง เขา ช้าๆจะมั่นคง ค่อยคิด ค่อยแก้ไข ค่อยเป็น ค่อยไป ความรักจะมั่นคง มาถึงเวลาใช้เวลา รักพลิกล็อก รักที่ยังพลิกล็อกได้ตลอดเวลา จากร้ายเป็นดี จากดีเป็นร้าย มีเรื่องที่ต้องเผชิญ ที่ต้องเข้ามาให้เขาแก้ไขน่ะ อยู่ตลอดเวลา หรือเขาว่าเรื่องราวเนี่ย จากร้ายกลายเป็นดีได้ พลิกล็อกได้ ค่อยนิ่ง ค่อยใช้เวลาวนกลับมา หัวใจเขาไปไหนไม่ได้ ไปไหนไม่รอด กลับมาหาคุณ รักคุณ คิดว่าคุณคือคนที่ใช่ ที่เขารัก ตราบนิรันดรไม่เปลี่ยนแปลง รักมั่นคง แล้วเขาคิดว่าคุณก็รักเขานะ ดีกับเขาห่วงใยเขา ไม่เปลี่ยนแปลงน่ะ วิวาห์พาฝัน แต่งงาน เขาจะแต่งงานกับคุณ รักที่มั่นคงไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เพราะเขารักคุณน่ะ เข้าไปสรุปน่ะ อันนี้ก็เป็นคู่ เนี่ยก็ติดเบ็ดรักคุณนะ คุณคือคนที่เขาจะแต่งงานด้วย เพียงแต่เต่าอะ นิ่งช้าๆมั่นคงค่อยเป็นค่อยไป หรือเขาต้องการให้ตัวเขาเองมั่นคงดีเพียบพร้อมแล้ว ตัวตลก คุณน่ารักอยู่ใกล้แล้วมีความสุข ถนอมรักแล้วเขาจะดูแลหัวใจคุณอย่างดี ทนุถนอม เบิกบาน เขามีความสุข คิดอย่างไรก็คิดมีมีแต่คุณหัวใจเขา ถึงเขานิ่งอีโก้สูง ค่อยคิดค่อยแก้ไข กลัวเขากลัว กลัวคุณหลุดลอยไป เขาจะเสียใจมาก ถ้าเขาไม่สามารถรักษาคุณไว้ได้ เพราะรักเขารักคุณตราบนิรันดรไม่เปลี่ยนแปลงน่ะ ฟ้าหลังฝนชีวิตจะสดใสสวยงาม แล้วอย่างไร บาป ความผิดทั้งปวงที่เขาเคยทำไว้น่ะ เรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาของเขาอะ หรือระหว่างคุณกับเขาเนี่ย ที่ทำผิด ถ้าเขาไม่ได้ทำผิดกับคุณก็ทำกับคนอื่นที่คุณ คุณถามถึงเขาอะ เขาว่าคุณคือคนที่ใช่ที่เหมาะสมน่ะ เขาอึดอัดทำอะไรยังไม่ได้ คำสาบานคุณคือคู่ของเขา เขาผูกพันเหมือนพบเพิ่งพบก็เหมือนเคยรู้จักกันมาก่อน เคยสาบานกันว่าจะเป็นคู่กันตลอดไป ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าจะใช้เวลานานเพียงไร ไม่ว่าจะมีอุปสรรคมากมายเพียงไร ในที่สุดก็จะสมหวังเป็นคู่กันได้ ออกจากอุปสรรคต่างๆได้ สวมหน้ากากมีเรื่องที่ต้องแก้ไข ที่ยังไม่เข้าใจกัน เขาก็ยัง หลงไหลหลงเสน่ห์เสน่หา เขารักคุณอยากผูกมัดคุณไว้กับเขา น้ำผึ้งและยาพิษมีเรื่องที่ต้องแก้ไข มีเรื่องที่ทั้งสุขทุกข์ดีร้ายอะ น้ำผึ้งและยาพิษทั้งมีความสุขที่รักคุณแล้วมีอุปสรรคปัญหาต้องแก้ไขทำให้เขานิ่ง นิ่งอีโก้สูง เติบโตช้าๆจะมั่นคง ค่อยคิด ค่อย ค่อย ค่อยแก้ไขอะ หรือเขารักคุณมานานแล้วคนนี้ แล้วเขาว่าเขาจะเป็นที่พึ่งให้คุณได้ เนี่ยความคิดเขา คิดอย่างไรกับคุณ รักโลเล มีแต่คำถามว่าจะทำอย่างไรต่อไป โสดสโมสร แล้วเขาว่าคุณน่ะ มีชอบความเป็นโสด อยู่ความเป็นโสด ทางธรรม คู่กันแล้วไม่แคล้วกันไปได้ เอาธรรมะเข้าช่วยนิ่ง แล้วเขาว่าเขาเหมือนคู่ความรักอะต้องมีศีลเสมอกัน ความดีเหมือนกัน เป็นคู่กัน พอใบนี้พูดถึงถ้ามีอุปสรรคปัญหาเขาก็เอาเหมือนธรรมะตามหลักศาสนาที่เขานับถือมาปรับปรุงแก้ไขตัวเขาเรียนรู้อะ แล้วปรับปรุงเพื่อความมั่นคงในอนาคต เขาคิด เขาแอบรักคุณ เขารักคุณ แต่นิ่งค่อยเป็นค่อยไป เขาจะนำความร่มเย็นความสุขมาให้คุณ เรามาดู เขานิ่งอีโก้สูงอะ ความจริงที่ซ่อนอยู่ในใจเขา คิดอย่างไรอีก อีกห้าใบ ซ่อนอยู่ในใจเขา เขาบอกว่าเขาทำพลาดแล้ว เขาไม่รู้ว่าเขาจะพูดอะไรกับคุณ หรือจะทำอย่างไร ให้ ให้เรื่องราวนี้ถูกต้อง เขาว่าเขาผิดพลาด ด้วยด้วยตัวเขานิ่ง แต่เขา เพราะเขานิ่งอ่ะ เขาไม่รู้จะทำอย่างไรดี เขามีปัญหา มีปัญหาในอดีตเนี่ย ถูกละทิ้ง หรือเขาเติบโตมาในครอบครัวที่ ที่ไม่สมบูรณ์แบบอ่ะ คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว หรือในวัยเด็ก หรือในอดีตที่ผ่านมา ถ้าไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับในครอบครัวเขาก็เป็นความรักเขาผิดหวังที่ผ่านมา เขาเคยชินกับการสิ่งที่เขา ต้องการ เขาเคยชินกับการได้สิ่งที่เขาต้องการ เขาต้องได้ แต่คุณทำให้เขาอยู่ในจุด ของ ของเขาที่เหมือน เหมือนยากอะ ไม่ได้ดังที่เขาคิดเขาต้องการ คุณเหมือนไม่เหมือนใครอะ แล้วอย่างไรอะ ความคิดที่ซ่อนอยู่ในใจเขา เขาจะใส่แหวนให้คุณเมื่อถึงเวลาอันเหมาะสม เขาจะสวมแหวน เขาจะแต่งงานกับคุณ หรือเขาจะบอกรักคุณ หรือเขาจะพัฒนาความรักไปกับคุณเมื่อถึงเวลา เขานิ่งอีโก้สูง เขารักคุณ อีกใบ ว่า เขาพร้อม พร้อมที่จะเลิกแล้ว พร้อมที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเขาน่ะ พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง เพราะเขา เขาอะจะสูญเสียคุณไปไม่ได้ เขา ถ้าเขาไม่สามารถรักษาคุณไว้ได้ เขาจะเสียใจมากอะ เขาไม่ยอมสูญเสียคุณไป เขานิ่งอีโก้สูง เขารักคุณ ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม ซับสไครบ์ ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมา และขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ